สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมจากคลิปเมื่อเช้าคลิปที่แล้วนะครับ ที่แซมไปอัปเดตที่โกดังบางนา แต่เช้าเลยครับประมาณ เก้านาฬิกาณตอนนี้ก็เวลาอยู่ประมาณ สิบหกนาฬิกาแล้วนะครับผมแซมอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะ จะพามาดูรถที่โกดังเทพารักษ์กันบ้างนะครับผมตอนนี้มีอะไรน่าสนใจ มีอะไรที่ราคาดึงดูดนะครับ มีอะไรที่จอดกันบ้างที่เทพารักษ์นะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูตั้งแต่ทางเข้าโกดังเทพารักษ์เลยนะครับ เหมือนเมื่อเช้าที่แซมพาไปดูทางเข้าของโกดังบางนาละ เดี๋ยวพามาดูตั้งแต่ทางเข้าโกดังเทพารักษ์กันเลยนะครับผม นี่คือทางเข้านะ ถนนที่เห็นข้างหน้านี้นะครับผมเป็นถนนเทพารักษ์นะครับผม ประตูรั้วอ่าประตูอลูมิเนียมนี่คือประตูของโกดังนะครับผมกำแพงสีขาวๆแบบนี้นะ นี่คือข้างหน้าคือถนนเทพารักษ์นะครับผมนี่ข้างหน้านี้เลยนะ เทพารักษ์นะ ถ้าเกิดว่าเราข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นเนี่ย เราออกขวาไปคือไปบิ๊กซีบางพลีนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราตรงไปตรงแยกนี้ตรงนี้สี่แยกข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าสี่แยกคลองขุดนะครับผมถ้าเราข้ามฝั่งไปเนี่ยตรงไปเนี่ยก็คือจะไปสี่แยกเทพารักษ์นะไปขึ้นทางด่วนไปพระรามสองไปศรีนครินทร์นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวขวาคือไปกิ่งแก้วไปมูลนิธิปอเต็กตึงแต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยไปด้านนี้นะ จะไปบางปูนะ จุดสังเกตนะครับทางเข้าประตูอลูมิเนียมนะกำแพงสีขาวๆแบบนี้นะแล้วก็จะมีในส่วนของพี่วินมอเตอร์ไซค์นะอยู่ด้านหน้านี้นะครับผมเนี่ยไฟแดงติดกับจุดสังเกตนะครับติดกับธนาคารกรุงเทพนะมันย้อนแสงนิดนึงนะนี่ติดกับธนาคารกรุงเทพนะครับโกดังเทพารักษ์ติดกับธนาคารกรุงเทพนะนี่นะนี่นี่มาไม่ถูกยังไงทักหรือโทรหาแซมได้นะที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผมเอาเบอร์นี้ไป add ไลน์ในช่องค้นหาเบอร์ได้เลยนะครับผมอย่าไป add ใน ไอ ดี ไลน์นะไลน์ของแซมชื่อ I am Sam นะครับผมนี่มาตั้งแต่ทางเข้าเลย รถก็ตอนนี้เปราะบางเหมือนกับที่บางนาเลยนะครับ ตอนนี้แต่ตอนนี้รถที่เข้าที่โกดังเทพารักษ์จะมากกว่าบางนาละแต่ว่าเข้าหลักๆตอนนี้จะเป็นในส่วนของรถแคปโครงสีส้มนะครับผมรถแคปโครงสีส้มนะ นี่ทั้งแถบเลยนะ ทั้งแถบเลยนะครับ จะมีปี สิบหก แล้วก็มีคันหนึ่งน่าสนใจเลยคือปี ยี่สิบ ไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองหน้า Z ด้วยเดี๋ยวพาไปดูนะ เดี๋ยวพาไปดู มาคันนี้ รถที่ปรับสภาพเตรียมส่งมอบแล้วนะครับเป็น Smart Cab เกียร์ออโต้ตู้ทึบปี สิบเก้า ไมล์นี่ไมล์ สองแสน นะ นี่คือปรับสภาพแล้วเตรียมส่งมอบนะ นี่คือปรับสภาพแล้วเตรียมส่งมอบนะครับผมนี่นะ นี่ สวยเลยนะครับแคปออโต้นะแคปออโต้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาสีขาว รถหมดแล้วนะครับ สีขาวรถหมดแล้วนะเหลือแต่สีส้มนะจอดอยู่ที่โกดัง บางนานะสีขาวแบบนี้รถหมดแล้วนะครับตอนนี้นะ ยินดีกับ ลูกค้าที่จับจองทันด้วยนะของแซมก็ได้มาหนึ่งคัน นะครับยินดีด้วยนะครับผมลูกค้าออนไลน์เลยนะเดี๋ยวพาไปดูคันที่แซมเลือกให้ลูกค้านะส่วนคันนี้ แคปเกียร์ธรรมดา Prerunner ติดจองแล้วเช่นกันคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะติดจองแล้วนะ เรียบร้อยแล้วปีสิบเก้านะยกสูง เกียร์ธรรมดาหายากมากนะนานๆมาทีติดจองแล้วนะ แล้วก็ที่แซมบอก ตัว นี่ตัวนี้น่าสนใจแคป ปียี่สิบนะคันนี้คือแคปปียี่สิบนะคันนี้ นี่เลยแคปปียี่สิบ เลขไมล์น้อยนะเลขไมล์หกหมื่นเจ็ดพันเท่านั้นเองนะ คันนี้แคปปียี่สิบนะ เดี๋ยวดูก่อน นี่ อ่ะให้ดูข้างหลังก่อน นี่มันจะได้ตัว Z Edition นะถ้าเป็นปีสิบหกไม่ได้นะ แต่ว่ารูปร่างหรือไฟท้ายเป็นเหมือนเหมือนกันนะ คันนี้มาคันเดียวนอกนั้นเป็นปีสิบหกนะเผื่อใครได้ อยากได้ปียี่สิบนะเป็นคันนี้เลยนะนี่ ไม่มีแม็กไลเนอร์เช่นกันนะเหมือนปีสิบหกแต่คันนี้ ไมล์น้อยปียี่สิบดูคัสซี นะ งาม นะครับผม ดูเลขไมล์ นี่เบาะสวยด้วยนี่ดู ดูเลขไมล์ก่อน โอ้มองไม่ชัด หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรที่ใช้งานไปเท่านั้นเอง น่าสนใจเลยนะนี่ สวยนะเห็นไหมสวยเนี่ยสวย นี่เดี๋ยวพาไปดูคันที่ปรับสภาพแล้วเตรียมส่งมอบนะ คันนี้คือยังไม่ปรับนะ นี่เห็นไหม นี่นะสวยเลยเห็นไหม สวยเลยนะครับผม เนี่ย เนี่ยปี สองพันยี่สิบ จะได้หน้าตัวนี้หน้า Z Edition นะ ส่วนถ้าเป็นปี สิบหก จะได้หน้าตัวนี้นะครับผม แคปไว้เลยนะ คันนี้ใครสนใจนะ แซมบอกเลยไปไวแน่นอน ราคาคาดการณ์นะ รถเพิ่งเข้าเนาะ แต่แซมคาดว่าราคาน่าจะอยู่ สาม ไม่ สามหนึ่งเก้า ก็ สามศูนย์เก้า นี่แหละนะครับผม แต่ถ้าเป็นปี สิบหก รถเกรด A ราคา สามสี่เก้า นะ รถเกรด A ราคา สามสี่เก้า นะ ถ้าเป็นเกรด A นะ แบบเนี้ย ราคา สามสี่เก้า นี่ก็เพิ่งเข้ามานะครับผม เพิ่งเข้ามาเพิ่ม เมื่อ เมื่อวาน ยังไงนี่แหละ เพิ่งเข้ามานะครับผม ส่วน สี่คูณสี่ เราเอาไว้ก่อนเนาะ ค่อยว่ากันนะครับ ในเรื่องของตัว สี่คูณสี่ นะครับผมเนี่ย เนี่ยไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะ ส่วนคันนี้เป็น สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาเตรียมส่งมอบนะ สีขาวซึ่งแซมบอกไว้แล้วว่าหมดแล้วนะครับผมเนี่ยเห็นไหม สวยๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยพอปรับสภาพอะไรมาแล้วเนี่ย ก็จะงามหยดย้อยแบบนี้แหละ นี่นะ มาไปดูเรื่อยๆนะ เราก็มีรถเพิ่งเข้าเช่นกันนะครับ ปี ยี่สิบสอง ครับ สี่ประตู สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้หน้าหล่อนะ เลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง สี่ประตูเตี้ยนะ ได้ล้อแม็กด้วย หน้าหล่อ ราคายังไม่มานะครับ แต่คาดการณ์นะครับ สี่ปลายๆต้องมีนะครับ สี่ประตูตัวเตี้ยหน้าหล่อนะ คันนี้สวยเลย แซมเพิ่งถ่ายคลิปเมื่อวานนะครับผมนี่นะ นี่ มาเดี๋ยวแซมพาไปดูคันที่ปรับสภาพเลยดีกว่าปี ยี่สิบ คันที่แซมแนะนำเลยแซมว่าน่าสนใจนะครับผม เดี๋ยวลองดูพวกนี้ก่อนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เป็นยังไงบ้างนะ ห้าเก้าเก้าเจ็ด ลองดูซิ รถเพิ่งเข้าใหม่เท่าไหร่ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันกิโลเมตรนะ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันกิโลเมตร สามเจ็ดหกสอง คันนี้ไมล์สี่หมื่นสามพันนะครับ อย่างรถเกรด A แบบนี้ราคา สองสี่เก้า นะครับผม สามเจ็ดหกเก้า คันนี้ไมล์สี่หมื่นเก้าพัน เฮ้ย ไมล์น้อยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเนี่ย เจอแต่ไมล์น้อยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ เนี่ย ปี ยี่สิบ เข้ามาแค่คันเดียวนะ มาดูคันที่ <coughs> นี่คือก่อนที่จะปรับสภาพนะครับผม มาดูคันที่ปรับสภาพหน่อย หล่อเลยคันนี้ ปรับสภาพแล้วนี่หล่อๆ เนี่ยเห็นไหมปรับสภาพแล้วปิ๊งแบบเนี้ย ปียี่สิบ ปิ๊งเลย นี่คือปรับสภาพแล้ว <coughs> นี่นะ หล่อมากนะ นี่ดู สวยเลย คันนี้หล่อๆ Z Edition นะ หล่อเปียง นี่ นี่ เป็นไง หน้า Z หล่อจัดนะครับ ปียี่สิบนะครับ คันนี้ อันนี้คือปี สิบหก นะ เลือกเอาราคาต่างกันอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ได้ ไม่เกิน แปดหมื่น นะ อันนี้ปี สิบหก หน้ารีโว ส่วนอันนี้ปี ยี่สิบ หน้า Z นะ เลือกเอานะ อันนี้ก็จะดูซิ่งเลย สังเกตว่าโป่งล้อเขาจะเนี่ยยืดออกมานะ เห็นไหมโป่งล้อจะมียืดออกมา แต่ถ้าเป็นตัวรีโวจะค่อนข้างที่จะแนบกับตัวรถนะ นี่นะ ถ้าเป็นปี ยี่สิบ ได้ไฟตัดหมอกด้วยนะ แนะนำอย่างแรงนะคันนี้แนะนำเลย เอาให้ดูอีกทีนึง แคปทะเบียนไว้เลยนะ แปดศูนย์แปดเก้า นะ ส่วนตัวมาได้เลยนะ เดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะ บอกเลยนะครับผมมาไปดูข้างในดีกว่า ตอนนี้มีอัลติสเข้ามา สาม คันนะ เดี๋ยวพาไปดูปี สิบเก้า อัลติสเข้ามา สาม คัน มาก่อนไปถึงอัลติสมาดูคันที่แซมได้จองโครงส้มบ้างครับ ได้จองโครงส้มแคปสองคัน สี่ประตูหนึ่งคัน นี่ อันนี้สองคันนี้ลูกค้าออนไลน์ทั้งหมดนะครับผมนี่นะ อันนี้ก็ลูกค้าแซมเตรียมไปปรับสภาพวันจันทร์หรือไม่วันอังคารนี้นะครับ นี่หนึ่งคัน อันนี้ไม่อยู่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน รถเกรด A ส่วนคันนี้ไม่สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผม ราคาเหมือนกันนะ เตรียมนำไปเป็นสภาพ แล้วก็คันนี้เช่นกันครับ แคปเกียร์ธรรมดา เตรียมนำไปปรับสภาพเช่นกันก็ของแซมนะ ส่วนคันนี้สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา ลูกค้าออนไลน์จากจันทบุรี นี่นะสี่ประตูตัวเตี้ย เตรียมนำไปปรับสภาพวันจันทร์นะครับผม ทุกคันลูกค้าแซมซื้อเงินสดทั้งหมดนะครับผม นี่ดูภายใน ดูเบาะสวยมาก นี่ นี่ เลขไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตร โอ้ น้อยมาก ส่วนคันนี้ rare item สุดๆ Prerunner เกียร์ธรรมดา ไวมากครับ หวดแล้วลูกค้าหวดแล้ว ดูเลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร เท่านั้นเอง ได้แครี่บอยด้วยนะ เตรียมไปปรับสภาพแล้วยินดีจริงๆนะครับผมนี่ ไวมากครับที่นี่บอกเลยครับ นี่นะ ยินดีกับลูกค้าทั้ง สี่ ท่านด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเช่นกันแซมก็ขอบคุณเช่นกันนะครับผมมามาดูอัลติสที่เข้ามาใหม่ สาม คันที่แซมสตาร์ทรถไว้เปิดไฟหน้าไว้นะ จะเป็น สาม คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ทั้งหมด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี ทั้งหมดเช่นกันล็อตเดียวกันนะกทนี้ครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน นะครับกทนี้ เจ็ดห้าหกศูนย์ เลขไมล์ สองแสน กิโลเมตรนะครับ ส่วนกทนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน หรือไงเนี่ยประมาณนี้นี่นะ คันนี้บอกก่อนคันนี้จะมีตำหนิคือ อแกะฝากระโปรงหน้ามานะครับผม ส่วน สอง คันนี้เดิมสนิทนะ แต่ถ้าให้แซมแนะนำก็แนะนำคันนี้เลย เจ็ดห้าสามห้า นะ คันนี้แซมถ่ายรูปไว้เอาไว้แล้วนะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมานะ ให้ดูเลขไมล์เนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตร รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เห็นไหม อาจจะไม่ชัดเนาะ ปี สิบเก้า นะครับผม กุญแจก็ครบนะครับผม นี่นะ ราคาคาดการเนาะ ควรไม่เกินเลขสี่แล้วนะ ต้องต่ำกว่าเลขสี่นะครับ เดี๋ยวดูราคาให้อีกทีนึงนะ แนะนำอย่างแรงนะครับ คันนี้นะ แนะนำเลยนะครับผม นี่นะ มี สาม คันที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผม เพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนะ ส่วนด้านในก็ยังเป็นรถเดิมๆอยู่นะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ยาริส สี่คันนี้ยังไงครับ จะปล่อยหรือเปล่า นานแล้วเดี๋ยวแซมเช็คให้นะ ใครหายาริสอยู่นะ เดี๋ยวดูในระบบข้างในให้อีกทีหนึ่งจอดมาเป็นเดือนแล้ว ไม่ปล่อยกันหรืออย่างไรนะ ลูกค้าแซมหาอยู่ รอหวดอยู่เหมือนกันนะครับผม นี่นะ รอหวดกันอยู่เลยนะ มิวเอ็ก ราคาเริ่มต้น แปดแสน จนถึงเกรด A แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม คันนี้ติดจองแล้วครับ เลขไมล์ หกหมื่น ยินดีกับลูกค้าอีกครั้งนะครับผม ติดจองแล้วนะ มิวเอ็ก นะครับผม ตู้ ตู้มีเนียม ยังมีว่างอยู่หนึ่งคันนะ ใครสนใจทักมานะ มีว่างอยู่หนึ่งคัน คันว่างน่าจะเป็นคันไหนเอ่ย น่าจะเป็นคันนี้แหละ คันนี้น่าจะว่าง ถ้าจำไม่ผิดนะ ทะเบียนรู้สึก หกเก้าศูนย์เก้า มั้ง คันนี้น่าจะยังว่างอยู่ แต่คันนี้ว่างแน่นอนครับ ยกสูง เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าพัน บาท คันนี้ว่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ว่างแน่นอนนะ คันนี้ก็ว่างอีกเช่นกันนะครับ ปียี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เป็นเกียร์ออโต้ยกสูง มิตซูบิชิไททัน ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมวัดกันไปเลยอันนี้สี่เก้าห้า ปียี่สิบเอ็ด คันนี้ อ่า ห้าศูนย์เก้า ห้าแสนเก้าพัน ปีสิบเก้านะรีโว่นะ แต่ถ้าได้เป็นถ้าเล่นเป็นมิตซูเนี่ย มันคือตัวท็อปของขับสองเลยนะได้เบาะหนัง กล้องสามร้อยหกสิบองศา นี่คือได้นะของตัวไททันนะ ฟังก์ชันจะมากกว่าแล้วก็หน้าจอวิทยุเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ด้วย นะครับผม แต่ออปชั่นเหนือกว่านะครับผม หน้ายาวหน้ายาว เดี๋ยวจะมีเข้ามาต้นเดือนนะหน้ายาวเข้ามาต้นเดือนนะรอกันนิดนึงนะใครเป็น สาวกหรือว่าต้องการตัวไททันอ่ะ หน้ายาวอยู่นะครับผมเดี๋ยวมีเข้ามานะ นี่นี่นี่นะ เนี่ยพามาดูจนสุดเลย นี่นะ แล้วก็จะมี <coughs> มีพี่ๆเซลล์เขากำลังแนะนำ Smart Cab อยู่ นะครับ ไอตัวหน้ายาวนี้ตัดไปเลยนะ โม่งน้อยหน้ายาวนี้ไม่ทันเลยจริงๆนะครับผม นี่ เนี่ยอย่างเงี้ย คันนี้ก็รถเพิ่งเข้าไม่แน่ใจว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะ นี่เห็นไหมเขากำลังแนะนำอยู่เนี่ยสี่คันเนี่ย จะมีคันสามสี่แปดสามคันนู้นน่ะเลขไมล์เจ็ดหมื่น นะครับผม เนี่ย แซมว่ากำลังจะลงไปถ่ายอยู่เหมือนกันแต่พี่เขาถ่ายอยู่ไม่เป็นไรนะ เนี่ย เลขไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นนะครับราคาเริ่มต้นสองสองเก้าจนถึงสองสี่เก้านะขึ้นอยู่กับเลขไมล์แล้วก็เกรดรถนะ เห็นไหมพี่เขาถ่ายอยู่ห้าคันรวดเลย นะครับผมเนี่ยนะ มากลับมาด้านนี้ก่อน หน้ายาวติดหมดนะครับโม่งน้อยหน้ายาว เนี่ยคันนี้เหมือนคันที่แซมบอกรถเพิ่งเข้าเนี่ยแข่งคันนี้ติดจองเลขติดจองแล้วเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับปียี่สิบ คันนี้ราคาสองเก้าเก้านะอย่างคันที่เพิ่งเข้าเนี่ยเลขไมล์มันหกหมื่นแซมคาดการณ์ว่า ไม่สามศูนย์เก้าก็สามหนึ่งเก้านะ ถ้าราคามาแล้ว เดี๋ยวบอกเลยส่วนตัวมาก่อนได้เลยนะ สี่ประตูตัวเตี้ยสีส้มนะก่อนปรับสภาพจะเป็นแบบนี้นะ คันนี้เลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่น ราคา สามแสนแปดหมื่น บาทปี สิบเก้า นะครับผม นี่นะ ส่วนคันนี้รถเพิ่งเข้านะเป็นแคป สองจุดสี่ อี ยังไม่ทราบราคาแล้วเลขไมล์แล้วก็ปีนะปีคาดการณ์ว่าเป็นปี สิบเก้า นะครับผมเดี๋ยวแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะในเรื่องของราคานะ นี่ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพาไปดูสีส้มที่ปรับสภาพแล้วดีกว่า แคมรี่ตอนนี้แคมรี่ รถเยอะจะจอดอยู่ที่โกดังบางนานะจะมีแต่ สองจุดห้า จี นะครับ มีทั้ง สองจุดห้า จี เบนซินกับ สองจุดห้า จี ไฮบริดพรีเมียมนะครับผม นี่ก็เตรียมส่งมอบนะครับ สี่ประตูตัวเตี้ยคันนี้ก็เตรียมส่งมอบนะครับผม สี่ประตูตัวเตี้ยคันนี้ก็เตรียมส่งมอบเช่นกันครับ แล้วก็มาดูคันนี้ที่ปรับสภาพแล้วนะครับนี่คือปรับสภาพสีส้ม ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะ คันที่อยู่ข้างในเนี่ยคันนี้เลขไมล์สามหมื่นแปดพัน ปรับสภาพแล้วก็จะหล่อเนียบๆแบบนี้แหละ ราคา สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับหน้า Z Edition นะ นี่นะผม คันนี้เป็น Smart Cab นะเลขไมล์สามหมื่นเจ็ดพัน ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ หน้าหล่อนะเตรียมส่งมอบนะครับผมคันนี้นะ พี่เขาก็นำ ขัดสีเช็ดรถให้อยู่นะใหม่มากคันนี้นะ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะ นี่นี่ก็เตรียมที่จะขัดสีเหมือนกันนะ คันนี้ใหม่เท่าไหร่เอ่ยดูก่อน โอ้คันนี้ใหม่ เก้าหมื่นห้าพัน แต่ยังดูดีอยู่เลยดูเบาะเห็นไหมยังเบาะยังสวยอยู่เลย นะครับผม นี่ มาหมดไปสองโกดังแล้วเดี๋ยวมาแถวที่สามบ้างอย่าลืมนะคัน Smart Cab ตัวนี้นะ Smart Cab ตัวนี้นะให้ดูอีกทีนึง มีคันเดียวนะเลขไมล์หกหมื่นเจ็ดพันเอง นี่นี่คันนี้ ปียี่สิบนะปียี่สิบนะมีคันเดียวเท่านั้นนะ โซนด้านในหลักๆก็จะเป็นในส่วนของโครงส้มที่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับผม โครงสีส้มนะ ส่วนมันมีตัวเนี้ยแซมยังไม่รู้ราคาเลย เนี่ยตู้แห้ง รีโวตู้แห้งคันเนี้ย ราคายังไม่ออกมานะ เดี๋ยวราคามาไงเดี๋ยวจะแจ้งนะแต่ปีน่าจะเป็นปีสิบเก้านี่แหละเนี่ย ความสูงน่าจะสองเมตรสามน่าจะเกินเนี่ย นี่นะสูงพอสมควรเลย นี่นะ ตู้แบบเนี้ย นี่นะ ใครสนใจไงก็แคปมาแล้วกันนะ รถมันน่าจะล็อก นั่นไง ล็อกจริงๆด้วย เดี๋ยวดูปีก่อน ไม่บอก นะ นี่ นี่นะ คิดว่าน่าจะปีสิบเก้าเลขไมล์น่าจะต้องมีสองแสนละ ล็อกไหม ล็อก ไม่เป็นไรนะ ใครสนใจก็ แคปทะเบียนแล้วถามแซมอีกทีหนึ่งได้นะ นี่ คันนี้บอกไปแล้ว รถเพิ่งเข้านะ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้หน้าหล่อปี ยี่สิบสอง เลขไมล์หกหมื่นถึงเจ็ดหมื่นนะ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวมาแจ้งนะ เนี่ยสีขาวตัวเตี้ยคือติดหมดแล้วนะ เนี่ยสีขาวเช่นกัน สี่ประตูตัวเตี้ยติดหมด ติดหมดจริงๆ เนี่ยติดหมดเหมือนกัน วีออสนี่ก็ติดจองไปเมื่อวาน นะครับ นี่ นี่นะ ใครอยากได้ รีโว่ Smart Cab ราคา ไม่ข้าม สองแสน กลาง จะราคาเริ่มต้น สองแสน ต้นๆ จนถึง สองแสน กลางๆ ทักมานะ รถจะหมดแล้วนะครับผมขายดีมาก ปี สิบหก จะได้แบบนี้นะ เดี๋ยวแซมหารถสวยๆให้นะ รีบทักมาเลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เซลล์ เยอะมาก สามสิบ กว่าคน แต่รถสวนทางเข้ามาน้อยมากๆนะ นี่นะ นี่นี่นี่ เนี่ย อย่างคันนี้ก็ติดบุ๊กไปแล้วไม่สี่หมื่นไวมาก สี่ประตูตัวเตี้ยไม่ต้องพูดถึงติดบุ๊กหมด นะ ถ้าเป็นสีขาวสี่ประตูตัวเตี้ยติดบุ๊กทั้งหมด นะ เนี่ย นี่ก็ติดบุ๊ก หมด นะ นี่นะ คันนี้รถยังว่างอยู่นะ คันนี้ยังว่างอยู่ แต่ราคายังไม่มาขอดูเลขไมล์ก่อน เลขไมล์ไม่เห็นนะ แต่แซมว่าคันนี้น่าสนใจนะ สังเกตจากกรอบป้ายทะเบียนเห็นไหม กรอบป้ายทะเบียนคำว่าอากเนแคปิตอลเนี่ย ยังไม่ลอกเลย ถ้ายังไม่ลอกแสดงว่าวิ่งน้อย อันนี้คือเป็นจุดสังเกตของแซมนะ คันนี้น่าสนใจนะ แซมว่าน่าเกรด เอ แน่เลย ดูผิวพรรณดี เห็นไหม เนี่ย โอ้ คันนี้น่าสนใจ โอ้ จะมีหนักอยู่ตรงนี้ สะโพกหลังซ้ายหนักเอาเรื่องอยู่ อืม ป้ายสวยด้วยข้างหลัง เนี่ยดูถ้อยเสียเลย ขาวจั๊วเลย วิ่งน้อยแน่นอน เนี่ย โอ้ ขาวจั๊วเลย นี่ดูคัสซีนะ ดำปื้นเลย เฮ้ย คันนี้น่าสนใจนะ เดี๋ยวก่อน ดูซิรถล็อกไหม มันไง รถไม่ล็อก ดูเลขไมล์ก่อน แอบ แอบดูก่อน มองไม่ชัด เดี๋ยวนะ อึ๊บ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นจะเห็นชัดกว่า คันนี้น่าสนใจ รถมันเพิ่งเข้าราคายังไม่มา ปาดปัดปัดปัดปาด เลขไมล์หมื่นแปด rare item อีกแล้ว เลขไมล์หมื่นแปด โอ้ยบอกเลยคันนี้น่าสนใจมาก เลขไมล์หมื่นแปดนะคันนี้ใครหาอยู่นะ เลขไมล์หมื่นแปด นี่คันนี้ทีเด็ดแล้วสองสี่เก้าแน่นอนเกรด A แน่นอนคันนี้ นะครับผม เนี่ยสี่ประตูตัวเตี้ยก็ติดหมดนะนี่คือติดหมด นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะหมดละหมดแล้ว นะครับผมประมาณนี้ นะก็ เดี๋ยวถ้ามันมีรถล็อตใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวบอกแต่ล็อตใหม่ๆที่จะเข้ามาคือเป็นตัว ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับที่จะมีเข้ามานะครับผมเกียร์ออโต้ยกสูง เข้ามาสิ้นเดือนนี้นะครับที่จะมีเข้ามานะ ก็เรื่องเลขไมล์เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะครับผม หมดหมดหมดรถหมด นะครับ เดี๋ยวดูคันนี้ต่อเดี๋ยวมาถ่ายคันนี้ให้นะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เมื่อเช้าไปบางนามาแล้วตอนเย็นมาเทพารักษ์ต่อพรุ่งนี้คงต้องหยุดแล้วละพักก่อนพักก่อนนะครับผม ก็รถทุกคันที่แซมแจ้งไปราคาที่แซมแจ้งคือเป็นราคาเงินสดไม่มีบวก แวต แล้วนะครับผมไม่มีบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ซื้อเงินสดราคารวม แวต ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะ สำหรับใครที่แซมตอบแชทตอบช้าตอบแชทช้าหรือส่งรูปช้าแซมต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะแซม ตอบแชทอยู่คนเดียวนะครับผมไม่มีแอดมินนะโอเคคลิปนี้ไปแล้วทุกคน ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้แซมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ